พุทธศาสนิกชน ชาวพุทธที่แท้จริง จะต้องประกอบด้วยคุณสมบัติต่อไปนี้ 1. มีศรัทธาเชื่อในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริง และเป็นผู้มีคุณธรรมวิเศษสูงสุด ไม่ระแวงสงสัยในพระปัญญาธิคุณอันเลิศของพระองค์ 2. มีศีลบริสุทธิ์ คือพยายามรักษาศีลห้าให้ได้เป็นอย่างน้อย เพื่อปกป้องตนเองให้พ้นจากบาปกรรมทั้งหลาย 3. เชื่อกรรม ไม่ถือมงคลตื่นข่าว แต่เชื่อถือมงคลตื่นตัวคือ มีความเข้าใจถูก ในเรื่องโลกและชีวิต ตื่นตัวอยู่เสมอว่าบุคคลเมื่อทำดีย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่วจริง ไม่มีความสงสัยเคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้น เลือกทำแต่ความดีให้เต็มตามความสามารถของตน 4. ไม่แสวงบุญนอกพระพุทธศาสนา คือไม่เที่ยวแสวงบุญ โดยเข้าร่วมพิธีกรรมในศาสนาอื่นด้วยความเต็มใจ เพราะคิดว่าจะได้บุญ ทั้งไม่กราบไหว้รูปเคารพของศาสนาอื่น แต่ก็ต้องไม่ล่วงเกิน ไม่วิจารณ์วัตถุอันเป็นที่เคารพของลัทธิศาสนาอื่นด้วย ตลอดชีวิตต้องขวนขวายในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา 5. ตั้งใจทำจิตให้บริสุทธิ์ด้วยการให้ทาน รักษาศีลและเจริญภาวนาให้ถูกวิธีของพระพุทธศาสนาโดยแท้ ขอให้เราลองถามตัวเองกันดีกว่าว่าเราเองนั้นได้ทำตัวให้สมกับเป็นชาวพุทธที่แท้จริงแล้วหรือยัง ถ้ายังก็รีบปรับปรุงแก้ไขอย่าให้เสียทีที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็แล้วกัน